019982552434 นะครับ 019982552434 คนละเล็กคนละร้อยนะครับผมคนละเล็กคนละร้อยนะ เรายังมีนะ เรียกว่าค้างค่าวัสดุก่อสร้างนะครับ อีกประมาณ 700,000 บาทนะครับผมนะ FC ที่ได้เห็นไลฟ์สดนะฮะในช่อง YouTube ต่างๆนะฮะก็ร่วมบุญกันเข้ามานะครับผมนะครับ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ โอ้ปลาน่ากินจัง
หน่อไม้ในหม้อนะแอน ต้มหน่อไม้ ในหม้อนะ
เออเอามาแม่
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มในหม้อ
อ๋อจิ้มแจ่วนี่บอก
ตอนตักมั้งเนาะ ตอนตักก็มีให้ค่อยมือหยิบเป็นบ้าง น่าเกลียดมากเลย
เอาช้อนมาให้ลุงด้วย
เจ้า
คุณได้ให้เกิดมันร้อน
นิสัยคนอีสานเนี่ย
โอ้
ขับรถไม่ช้อน
ก่อนนะ
อยู่คนภาคกลางไม่มีช้อนช้อนกลางน่ะ ย่าชีแต่งกับข้าวไม่เคยมีช้อนเลย
ยังไม่ได้เอาไป
ต้มอันนี้ก็ไม่มีช้อนน่ะ
ยังไม่ได้เอาไป
แม่กี่ไห่เอ้ย
ยังไม่ได้เอาไป
น้ำเลยเหรอมา
กำลังจะเอามา
ตาก็กินก่อนบ่
ไปนั่นเลยแซ่บบ่ เอามาปลาสลิดเข้าไป
เฮ้ยบ่ได้แล้วเว้ย
ตัวหนึ่ง
ของเจ้า
มา
นี่เหรอ
เขาจะกินปลาสลิด
ทอด
ปลาสลิดมาสิเหลือ
มาเอาไว้ปลา
ครับ มาแบ่งไปเบิดบ่ายเนาะ
อ้าวปลาตัวหนึงคอยตัวหนึง
ทุกคนกินตัวเดียวหาคนหกคนน่ะนะ
นี่มะเขือเด้
นี่ไง
มันหมดแล้วบ่ มีแค่นี้บ่
นี่ไง
โอ้ดูปลาสลิดอ้อยดูดิเนี่ยมันหมดหมดไง ย่าที่นี่เกินมาหรือย่าที่นี่ปลาสลิด
ต้มหน่อไม้นั่นเด้
เจ้าก็ต้มน้ำไหม้ไว้ให้ เจ้ากินละเจ้าก็ได้
โอ้เมื่อคืนเห็นแอดมินแน
กับข้าวเต็มโต๊ะ
เห็นแอดมินนอนกินไอ้ ต้มอึ่งเนาะเฮ้ย
กินเหรอ
นี่แหวกนี่ข้ากินเนาะ
กินหมดแล้วนะ
กินอย่างอร่อยอร่อย
สีเนาะ
อืม
ไปยืมเฮียนสี
พูดอยู่ไหนเนาะ
ฮะ
เออ
เอ๊ะกำลังมาป้าใส่
มาถึงนะพูดก็มาถึง
มา
ไป
เอาเลย
ได้น้ำมึง
ได้น้ำตะมอไปเอา
โอ้ยต้มแบบบ่มีน้ำมันจะต้มไม่ใช่เพ้อแต่หัวเด้
เออย่าแปลกว่าย่าตักไม่มีน้ำย่า
แล้วแม่ พ่อไปไหน
ไม่ค่อยเขากินแต่อื่นเขาไม่กินน้ำ
บ้าเขาก็ซดน้ำมันแล้วเนาะ
ไม่ออกมาถ่ายฝนตกเลยวันนี้
โคตรไฟเจ้าเนี่ย
กินแล้วนะไอ้คน
นั่น FC ดูไว้เนี่ยย่าที่ออกอาการแล้วเนี่ย
พี่เป็น
ทีแล้วเนี่ย ต้มบ่ตักน้ำมาก็ต้มสูตรน้ำเดี๋ยวคุณยาย
มันเป็นสา
บ่แม่นบ่เกี่ยวเลยจำไว้
สาอึ่ง
อันนี้บ่มีน้ำเนี่ยอู้หม้อเนี่ยบ่มีน้ำเนี่ยอย่าเอาน้ำมาเนี่ยบ่มีน้ำเนี่ย
มันไม่ได้
อันนี้ซั่วเหรอ
อย่าเอามากก็ไม่ได้ ไม่อันนี้นะต้ม
ซั่วหม้อ
ซั่วหม้อ
ขอโทษ
น้ำมันได้อยู่
เจ้าไปกับป้าดาบ่ได้ดอกป้าดาเนี่ย
น้ำ
ตอนแล้วมันเอาน้ำอย่างเดียว
สะดุ้งแล้วป่านเนี้ย
ทำลายจิตใจเราเจ้าตัดแต่ตอนมานะ
ย่าก็เอาตันอย่างเดียวเหรอ
นั่งรถสะดุ้งแล้วป้าดาตอนเนี้ย
เรากิน มีแต่ตอนเรากินบ่ได้แล้วป้าดานั่นเราย่ำมีได้
เราไม่มีฟัน
เจ้ายังระบินคือลาวเลยบ่เหงาเจ้านะ
ไม่เป็นค่ะ
เว้าดูๆก็จะข้อออกจากมือละลิ่มมือละลิ่มเว้าดูโพด ดีก็บ่ได้ ปลาสลิดเอาไม่ค่อยปลาใหญ่นะ
ไปด้วย
เกิดการแย่งปลาสลิดกันเกิดขึ้น
กินกับมะเขือนะเจ้านั่น ต้มมะเขือไม่ค่อยบอกว่ากับข้าวหลายแต่พอสั่นว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็หลายคนเลยเนาะ
ต้มมะเขือทุบมะเขือแจ่มะพริก ยังอีบาทนี่ปักไม้
อ๋อป๋า
ปลา โอ้ยให้แล้วเนาะ
เอามา
ป้าซื้อจากไหนเนี่ย FC ส่งมาหรือว่า
ป้าซื้อมา
เอาป้าซื้อมา
อืม
โอ้แถวนี้ก็มีขายด้วยเนาะ
ผลิตขึ้นชื่อต้องบางบอน
อืม
เขาก็เลี้ยงนู่น
ป้าซื้อมาตลาดบ้านนอน
เลี้ยงนู่นเหรอเขามาขาย
คนแก่ชาวบ้านก็ชอบกินนะ
หืม
คนแก่ชาวบ้านก็ชอบกินแม่ก็ชอบกิน
เหรอ
อืม
นะไปกับสายมา
เขากินปลาสลิด
กินแล้วแม่กินอิ่มแล้ว
มาแม่มา
ทำไม ทำไมพกไม่ออกมาถ่ายคลิปไม่ออกมาไลฟ์เนี่ยแปลกนะเนี่ย
อืมไม่เห็นหน้าโป๊ะเลย
โป๊ะออกมาแต่เช้านู้น
ตายแต่เช้า เหรอ
มาแม่จะไปที่เรา
ไปส่งที่ไหน
อ่ะแล้วจะโป๊ะไปส่งไม่ได้
ใช่ไหม
พกไปส่งที่ไหน
จะมาแต่ที่เรา
ไปส่งอยู่ที่คิวรถ
อ๋อ
ไปส่งประดาบ่
ส่งคิวรถ
คิวรถ
เจ้าไปส่ง
เอ่อ นางอันนั้นญาติไปนางอหย่างนาเดียบอก
อ๋อ
นาเดีย
น่าจะไปส่ง
เออเพิ่น
มาเดี๋ยวเมื่อน้ำหมอ
อยู่ไปส่ง
เมื่อน้ำหมอ
บ่ได้เมื่อนำ เอามอเตอร์ไซค์ค่อยไปที่แรกค่อยว่าเราไป ที่แรกว่าเรายกรถใหญ่ไปแม่ด่าว่าไปมอเตอร์ไซค์ละย่ามันเปลืองเพราะว่าเออแล้วแต่ว่า ทำไม่ได้เฮอสิ ไปนี่นี่ไกลๆนี่
ส่งสามแยก
เออ
แยกจะประดง
จำปาดูไกลๆนี่
ตรง
เลือก
ย่าง
โค้ง
โค้ง
ไปก็
ก็
เลือก
ฮอด
จอดอยู่
โค้งจะประดง
เดินไปก็ถึง
ก็จอดเลยโค้งก็จอดมันมีผู้โดยสาร มีคนเฝ้ารออยู่หน้าร้านอ่ะตรงร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราซื้อ
อืม
เลยโค้งมาหน่อยตรงทางตรงก่อนถึงทางเข่าเขานะสาราประชาคมไปหน่อยหนึ่ง ปลาสลิดกรอบกรอบไหม
โอ้ยนึกว่าเสื้อหลานได้
ปลาสลิดกรอบเหรอ
อาจจะบ้านเลี้ยงลูกไม่ดาหน่อยเนี่ยเราไม่หยุดเนี่ย
เสือโทรศัพท์เสือหมุน
เราช่างมันช่างมันไปเลย
เสื้อ อ่า มันขยันบอกมันแมปอีกแล้วทำให้หน่อยเด้อจะให้ค่าน้ำร้อนน้ำชา100 บาท
อืม
เอาอาแจ้งเตือนนั่นแหละมันบอกว่าไม่รู้ว่ามันไปโดนปุ่มอะไรมันบอกว่า ข้อมูลออกนอก มันก็เลย
กดไปตุ้มที่ตุ้มห้าอยากจิ้มยังก็จิ้ม
มันบ่แมนคุณลูกเอาใส่กระเป๋าน้อยนะสิทิมอยู่กระเป๋าน้อยเนี่ยยัดเข้าไป
ถ้าจอมันดับอยู่แล้วมันบ่มีทาง
มันบ่ได้ดับมันจับโทรศัพท์แล้วไปงุ้มอันนั้นมันน่ะนะ มองแอปมองอีหยังมันน่ะ แล้วไปยัด
ทีหลังก็บ่อยากให้แอปมันโซ่นะแช่น้ำไปสัก10 นาทีแล้วใส่กระเป๋าแบบนี้ มิด
4,000
โอ
ของผมมัน้
ย
ฮะ
ซ่อมบอก
4,000
วันนั้นอะนะอื
เพิ่งได้มาแล้วเนี่ยเครื่องนี้แหละ
ม 4,000
มันเอเผือมันตกน้ำ
โอ้ยใส่ถุงไปเล่นน้ำเลย
ต้องไปดูความชื้น
อื
<laughs> ยังไม่ลงเลยนะคลิปนั้น
ม
เหมือนโทรศัพท์เราอะถ้ามันโดนความชื้นมาก
บ่
เขาจะดูดความชื้นออก
เปลี่ยนบอร์ดใหม่
เสียค่าดูดความชื้น
นะ
เปลี่ยนบอร์ดใหม่ครับ
อีก
อืม
อืมจริง
ฝาก FC นะคะอยู่ใน
เขาจะมีค่าเขียนมาให้เลยนะ
บอร์ด บอร์ดมันช็อตบอร์ดมันช็อต
คือต้องตรวจก่อน ว่าอะไรเสียเขาจะเขียนบิลให้เราเลย
อืม
อืม
แล้วลื่นปื้ดเลยมาใหม่
เราสู้ไหวไหมถ้าเราสู้ไหวเราก็ซ่อม
มันเครื่องใหม่อะ
ถ้าสู้ไม่ไหวก็ไม่ต้องเขาจะเขียนให้เราเลยของซัมซุง
เมื่อเช้านี่ค่อยว่าเราไปวัดค่อยตื่นสายสาย
ที่ศูนย์ เขาไม่บังคับเราซ่อมนะ
อ๋อ ขนาดว่าที่ไปนะยังตื่นสวยก็เริ่มที่ว่าบ่ไปเนาะ ที่บ่เที่ยงหมดว่ะ
บ่แล้วมันนอนแล้วมันแจ้งแล้วมัน
เอากันตั้งอกตั้งจิตตั้งใจว่าที่ไปมันกำลังตื่นในท่านน่ะเนาะ
ไปรับตอน มันบ่ทันค่อยว่าตั้งใจละไปชุก
ลุงไม่กินมา
บ่ทัน
อืม
ตื่นมามันห่วยมัน 7 โมงแล้วห่วย
ไม่กิน ทำไม เมื่อก่อนเนี่ยสุดยอดเลย
ไปไม่ได้ตัว7 โมงแล้ว
เอาเพิ่นไม่กิน
โอ้ย
เขายังไม่ทันได้นุ่งเลย
เคยกินมันเนี่ยเราเคยกิน
โอ้ย
ดู
ไม่ได้
คือขาบตอนมันไตออกมา มาจากต้นไม้ เป็นตอนมันไตอยู่
กูลังคนก็เครียดให้คอยนอกนอกโอ้
ในมาเป็นต้นไม้ ภูเขา
เครียดอยู่จังแหละตื่นบ่ทัน
อืม
อืม
มันไต่ลงมา
จ้ะ
ลงมาหาน้ำ
ดีแล้วที่ลุงกินนะ
แต่ว่ามันจะเป็น อาหารของเราเนี่ยแหละ มันเขียว
เมนูยอดฮิต
อืม
หน้าฝน
นี่ว่าครับนี่ว่าสัตว์ใหญ่เลย เนาะ
อืม
ไม่ใหญ่สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ เราควาย สูตรลับคุณติ๊กกี้ใช้ได้นะนี่ หมูกรอบอย่างนี้ น้ำหมูกรอบ สูตรลับคุณติ๊กกี้เนาะได้เนาะ
ไม่ต้องตากแดดใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องทอดเลย
เหมือนนึ่งข้าวเหนียวอ่ะสูตรลัด
สูตรความลับ
สูตรลัด ก็คือต้มน้ำร้อนใส่ แช่ประมาณครึ่งชั่วโมง นึ่งได้เลยค่ะนิ่มตลอด
ไปนึ่ง นึ่งแล้วค่อยมาทอด
แล้วก็เวลาใกล้จะสุกเอาน้ำพรมนิดหนึ่งมันจะนิ่มตลอด24 ชั่วโมงเลยค่ะ
เกี่ยวกันเลย
ไปว่า
แล้วเวลาทำให้ต้
อร่อยนะ
มอะไรที่ทำให้แบบมันนิ่มเร็วใส่ช้อนลงไปค่ะ นี่คือสูตรลัด ใส่ช้อนเนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไปไม่ได้ไม่ลอง
เหมือนเราทำไส้ขนมอะ
อืม
ถั่วแดงที่มันเป็นเม็ดใหญ่อะ
ว่ามื้อนี้แอดมิ
เห็น
พี่ก็
นน้อย
ต้ม
ทำอย่างนี้แหละ
นอน
ต้มคงต้มไก่เขาใส่ช้อนนะ
อืม
เรื่อยเปื่อย
แล้วก็ถึงเวลาก็ตักออก เขาบอกว่าในช้อนมันมีอะไรนะลุง
ปฏิกิริยา
อืม
เกิดปฏิกิริยาทำให้มัน
จริง
มันเอาตะปูไปใส่ข้าวสาร มอดไม่กิน มอดไม่ลง ตะปู
อืม
ใส่กระสอบข้าวยัดไปใส่ในกระสอบข้าว
อ๋อ อืม
มอดไม่เข้า
หนูจะเอาไปใส่
ข้าวสารนะ
พวกข้าวเหนียวอะไรได้หมดใช่ไหม
ได้หมดข้าวสาร
ก็เลยสั่งข้าวเหนียวยาชิมา
ไม่เอามาอย่าลงอย่าขึ้นมาลงไปก่อน
เดี๋ยวเทใส่ถังนะ
ลงไปมีบุญลงไปเร็ว อืม ลงไปลงไปอย่าขึ้นมาลงไป
หิวข้าวมั้ง
อืม
เที่ยงมา เวลาเอาไป
กินปลาหรือเปล่า
นางงามเพิ่นระบุชัดเจนเท่าใดยาชิ กินเลยไหม
เพราะว่าปลาสลิดตัวนี้เป็นหมันมันไม่มีใคร แกะมันเลย
เมื่อตัวนั้นกินอยู่
ไม่มีใครแกะมันเลย
ว่าหมด
มันมีเนาะ
มันเยอะ
ตัวนี้ยังเหลือตั้งเยอะ
ที่ตัดเสื้อให้แอดมินนะ
เอาเลยกินเลยกินด้วยกัน
จ้ะ
พี่แอนไม่แย่งหรอก
จ้ะ
ต่อให้อยู่ตรงหน้าพี่แอนก็ไม่แย่งหรอก
เสือนะถ้าเสือนะถ้าไปนะเสือจะรู้เลยว่าต้องนั่งใกล้
เอ้ามันก็จะว่าบนอะไร
นี่
อ๋อตรงนี้ยังไม่หมดเลย
ไม่อยากเปิด
มันไม่เสียหรอกแพะมันก็ไม่เสีย
ไม่อยากเปิดตัวใหม่
เดี๋ยวเอ้ยแมวยมเฮ้ย
เปิดเลย
โอ้ยลูกแม่ดาเนาะ
มันหิวข้าว
อันนั้นลูกใครอ่ะ
พ่อมันอยู่ นู่นพ่อมันอยู่นู่น
มองตาม
เป็น400เนาะ
มองตามมีบุญ
แต่ว่า
มองตาละห้อย
เวลาเขานี่นะแกไม่ไปนะ ตอบแต่มันไม่ไป
บ้านพี่หนึ่งเอากุญแจห้องไปไหนเนาะ นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเหรอน่าจะอยู่ เดี๋ยว
รถแอดมินท้องเอง
ฮะ
รถแอดมินน้องเอง อ้าวทำไม
เอารถน้อยเหรอ
ช็อตช็อตช็อต
ช็อตบอก
อืม
มันช็อตหรือไง
ไฟช็อตแนวน้ำ
เดี๋ยวจับนะ
อย่าชี้
จับแล้วเนาะ
รถน้อยแอดมินมันห้องเห็นบ่
ของอีแล้ว
หยุดละ
มันจะหอมละหอม
อาบน้ำไม่เป็นไรอาบน้ำ
ขออนุญาตก่อนนะคะ ไปล้างมือก่อน
มันตะไฟ มันตะฝน เรียบร้อยแล้วเข้าใจค่ะ ฝนเอิญฝนแล้วแต่ ยังไม่ได้ไป
หน่อไม้อันเป็นหน่อใหญ่ๆเขา มันไปใส่กัน เขาต้มเบิดกินเบิดบ่ เหลือแต่หน่อน้อยมัน
ว้า
คนซื้อกินหน่อน้อย คนไม่ได้ซื้อกินหน่อใหญ่
บ้าก็ซื้อหน่อใหญ่อยู่มื้อนั้นน่ะ
ได้ยินบ่เนาะ
จักมันอยู่ในเดมอนนอนใหญ่อย่าง
นอใหญ่นะเบิ้ง
ก็มันหลายคนหลายอาจจะกินเนาะ
โอ้ยมีแต่นอใหญ่เบิ้ง ที่เลยสอนน่ะ คนที่เล่าถามหา
หลายคนกินนะย่าชี้เบ้าตลอดเลยหลายคนกินนะย่าชี้น่ะกินผู้เดียวนั่น
มันจืดนอนใหญ่มันยังไม่จืด
เจ้าน่ะกินผู้เดียวนะ
นอน้อยมันจืดนอใหญ่มันยังไม่จืด
ยา เราเนี่ยกับ
อันก็เลยก็มาลงยาที่เบิ้
เอ็ม เอ็มเอ็ม
เพิ่นยอเพิ่นยอ
งเนาะ
มานี่